ด่ากันดอกอย่าไปอย่าจุก
มันมีแต่พี่บ่าไปนำกันโหลดได้กันเนาะ
เอ้าจะได้กับขี่รถกายไผจะกายทางกับอะไร
สวัสดีครับพี่น้อง ที่เคารพ เอฟ ซี สุขุมสุคน
จำมาคง
ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบาบัดโพนคนมุกดาหารครับมาพี่น้องมากินตำหุงตอนเที่ยง แซ่บๆต้องกันหลายคน
ส้มกับมีส้มส้มบอกนะ
ผู้ชมก็มีชม
ส้มมะขาม
ยกขึ้นเนี่ย
เออมึงเขาก็เห็นแล้วนุ้ยมึงเดี๋ยวพอจะ
มะขามหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง อันนี้คือมะขามเปรี้ยวมะขามพันธุ์
มาค้ามไงบ้านนาค่ะ
มะขามพันธุ์
พันเนาะกินอันนี้ละ
มะขามไงบ้านนาขาม
น้อยยับไปแดดนะ
อ่ะ อยู่ต้นหนึ่งเลยทางของหมูน่ะ
ของไงบ้านนาขาม มันคือมะขาม
กินข้าว ตำหุง
ขีดเติมประเดี๋ยวนะ
แกงขี่ก็ไม่
อืม
แกงขี้เหล็ก
แกงจระเหล็กแต่ภาพยนตร์
ออม
โค
ออมเล็ก เนี่ยประหยัดหอย
แช่ตู้เย็นบัด หัวเราได้ได้
โอ้
อืม
สุดยอดเนาะกับตอนไปแดกนี่เนาะ
เหี่ยวเหี่ยว
มีอีกบ่เนาะ
เฮ้ยโอ้สุดยอดเลย
อืม อืม
ปลาซอยปลาสูตรคนได้น่ะ
ปลาสูตรบ่
อืม
มาเขื่อนลำเปล่าได้ดิ
บ่แล้วเตียนหอยอีเท่านี้
แม่นละโอ้
อาหารอาหารบ้านเฮาอาหารบ้านเฮา
ส้มประทานส้มประทาน
โทษประทานมากิน
บอกกันที่หลังอาหารบ้านเฮาเลย ถึง
โอ้ยตำหุง
เอาจิ
แม่น
อาหารเมืองนอก
แซ่บ แล้วระบอกกวนมันนะ
เออเออ
เดี๋ยวเราส่วนยังอีกส่วนหนึง
เก็บตก
ยังส่วนได้อีก
ว้า
เอาดวงว่าเอาส่วนงานไปก่อน
ว ทีมงานอดอ้วนเนี่ยไม่ได้ตกงานเด้อเห็นว่าจึงดัง
ไปเรื่อย
ไล่หนึ่งกาขุดอยู่สามมือ
ปล่อยสมองคุก จะให้เก็บโต๊ะเขาเหรอ
ไอ้โทห้องเนี่ยเอิญที่มานี่กูเอาดูอ้วนเลย
อืม
จะอุ่นกลัวไหมขนาดวุ่นวาย
โอนตัว กับอันอันทีมงานมือละรถ ทีมงานมือละรถรถเดียวพ่อมือหนึ่ง
เอากันทักเนาะ
อืม
มีแต่คนละร้อยแปดสิบแล้วมันเนี่ย
ได้แล้ว
ได้แล้ว ร้อยแปดสิบ
แล้วว่ามือละสามร้อย
บ้าเพื่อนละก็บาย
บ้า ร้อยแปดสิบ
เมื่อวานในสองร้อยห้าสิบห้า
อืม
เล่นมาหลาย
เอาหลาย
เที่ยว
มันฝนตกมาเนาะ
กันยังว่าเอามือละรถเนาะ
เครื่องมือป่ะ
พ่อเข้าสวนนั่นบ่อยู่ตลอดรถไถไงนี่ก็ยังได้อยู่นะเอา
เที่ยวเดียว
มันบืนกี่ต้มเนาะ
ไอ้ของมันหลง
สิไปเอาหลายรถสิได้บ่ แนวนี้นี่คันเฮาบ่เฮ็ดงานผัดแดดแท้เนาะ
แยกสักมื้อสองมื้อพอดี
มันละพอได้แต่ทีมงานมือละรถนี่นะ
เฮ็ดได้ ไปเบิร์ดสำเนาะมั่งอะ
อืม
มันหัวใหญ่
นั่นเหรอ มันได้ผักขายอยู่แต่นะกูเก็บมาหลายเนาะ
ไป ไปน้องเขานะ
คือถึงว่าที่ต่อไป
ว่ามันกรีด บักขามันทาบักขาแล้วป่ะ ขาคนร้อน
พี่เด้พี่พักอะไรก็มีเฮ้ยพี่
ยังกินยังไอได้บาทเนี่ย
เดี๋ยวเขาแม่ขิดมันยังมาไอมันนุ่ย
มักน้ำมันไอน่ะในกระลำแม่งดึก เนาะ
มันก็เศร้าเลย
<laughs>
มันแพ้
พริกมีว่าการไปกิน
ดูมันจะการบอกพี่
โอ้ยพริกเบอร์ละเอาไปตำมาละ
มาแม่ยายบอล
เสียบไหมโอ้ยเหรอ
จับกินข้าวเพียงอ่อน
ว่าไงเนี่ย
อ่ะ เขาก็ไปโรงเรียน
เขาว่าเราตายตายคากตายแน่เลยเด้
แล้วมันจะมีศูนย์สี่เหรอ
เลขหนังบอกเขา
ฮะ
ผู้เฒ่าอ่ะ
เอาผู้เฒ่าอายุแล้วว่าไป
นั่นแหละเลขหนังบอก
เป็ด
แปดหก
เออแปดหกนะพี่น้องเอฟซี
หก ตายกับศูนย์ผู้เฒ่ากับเก้า
อืม
ฮะ
แปดเก้าไปจ้ะ
แล้วมาหันยัง
เออเนอะ
เก้าศูนย์ไปจ้ะ
หาแปดหาแปดเยอะมันยังออก ไปหน้าตะเหลือเขาบอกเลข
ว่าไปหลายหลายแหงเต็กแล้ว
อย่าว่านะมันลาย
อืม
แหง หมดหลายแหละคือคือเดียวหางยาก หมดหลาย
เอาหลายนะ โตแล้ว โตอายุแล้วเหรอ
เชื่อบ่ หมูเดี๋ยวลูกอะเขาถึงมีสามงวดสี่งวดติดกัน
อ่า
มันมงงวดละหลายบาทดิ
หมูเลย
งวดละห้าบาท
หมูเลยคือลูกเอาลูกกันถึงเลข
บัตรเมื่อคืนว่าจะเอาคักๆลุก
นายลองมาเอาแม่ผู้
เราอย่างนี้นะ
เขานั่งได้เหรอ
ไปคือเก่าปานนั้นยายบุญว่าปูเพื่อนหายแล้วบ่ให้เราไป หามไปไหนมันก็บ่มีหมู่เนาะมันสินั่งเขาหมักอยู่เดียวมันก็บ่อยู่แล้วล่ะ
แล้วก็จะไปเบิ่งร้านไผ่บอกพี่
ร้านไผ่
ไผ่ร้านไผ่
น้องไผ่เนี่ยเนาะ
ร้านไผ่ใจ
ก็น้องไผ่แล้วยายบุญ
โอ้ย
แต่น้องไผ่เลยเบาผิด
บุญแบบว่าว่าปูเพื่อนให้เล่าเล่าเล่นเยอะเราสิไป เขาไปกันไหมไปหาหมู่หาคนป่า อันนี้นั่งเวียวมันก็มีสมอยอยู่
แล้วเราบ่มาคือห้องนี่คือเราบ่มา
เราบ่มา
อืมกินดอกมั้ยเนี่ย
มันกินเบิ่งดู
แซ่บไหมครับ
เอาว่าเพื่อเอาดอกไม้มานำ
แซ่บได้
ดอกยัง
เราเรื่อง
ดอกเรื่อง
เอากินได้บ่
ได้
กินเบิ่ง
ได้สวยม่วนใจม่วนใจนี่ ที่ใครดอกเรื่องก็ยัง
ไปแล้วเขาไม่ได้
นี่ให้ดอก เออไทยบ้านนะโพ
อันสั้นน่ะดอกอันสั้นน่ะก็จะเอามากินได้
ได้อยู่ดอกอันสั้นนะ ไทยบ้านนะโพกินบ้านโฮเทลเรียน
มันอยู่เนาะ
มันเป็นยาเด้อ
เป็นยาเขาไปเฮ็ดยาอยู่
อืม
ยาสมุนไพรเด้อ
ใช่นี่บ่
สมุนไพรเขาเอา
จอยเนาะ
เนี่ยดอกแต่เรื่องสิดับแล้วบ่เนี่ย
มันแก่ยัง
เขาจะกัดดอกแล้วเรื่อง
เดี๋ยว
สมุนไพรแก่
ฮะ
เหนียวบ่ยา
เจ็บขาปวดแข้งนี่แหละ
แกเหนียวยัด
กับอันนั้น กับอันยังก่อน
นอนสั้น
ดอกน้ำตาลคืออัน
แล้วตอนสั้นเขาก็เฮ็ดขนมอยู่เนาะเป็นอย่าง
นั้นนะ ดอกน้ำปลาเป็นพะวอเพแวขึ้น
เอ้ย เงี้ยมาแม่พันนี้
โอ้ยจังหวะเราก็มาแหละเขาเราเห็นเดินคนแล้ว มา
ชวนกันอยู่มัน นอนงานมันเหรออยู่
แล้วบ่มีหมู่เหรอ
ลูกเรามาเยี่ยม
เราบ่มีหมูเราไปคือเก่า
เอา
มาแต่ไทย
บ้านคำบง
เอ้ยยายบุญบอกว่า มาพังเบิ้งคนพูดที่เอื้อนให้เราเราบ่ไปเขาก็ว่า ไปคือเก่าแล้วว่ะ เราจะหาหมู่
อ้าวเมืองนอนเหรอไป
จะหน่อย
ครับบ่
แล้วก็ออกกำลังกายเนาะ
อยู่ผู้เดียวเราก็บ่เหงาเนาะเราบ่มีหมู่
เออมันง่ายเลย
แล้วพังหมู่เว้าแล้วก็มา มาแล้วก็ไป
แต่หาทางข้างมือว่า
ไปแล้วก็มาอยู่หั่นแหละ
มาได้ชัวร์ มาไปกินมาเด้อ
จำหูเงี้ย
เห็นบ่ยายร่องขุนยางไปทางขุน
เห็นชวนกันอยู่
แต่ยังแม่มันนอนนั่น มันอยู่ผู้เดียว
ลูกสาวไปเหรอ ลูกสาวลูกสาว
มันเด็กผัวไอ้
บอก
สาวกับหลาน
สิตาตีหลาย
ให้มึงสาวไปแล้วค่ะ <laughs> ฮะ ไม่ถึง นาทีละ
คนท้องมาบ่เดี๋ยว
เนาะ อ่าน ธรรมดามาให้ยายร้อง กู
ไป
ใส่ตอนปลาเค็งอยู่เห็นบ่
อ่า
ปลาเค็งมันสีแสบกว่า
ได้เนาะตำหุง สุดยอด
กินไปด่าคนไป
กินไปน้ำให้ไปน้ำ บ่แซ่บดอกเด้อ
อืมต้องให้ดูต้องกินต้องให้
ยังเสียหาย
บืนต้มไก่เด้อพี่น้องมาเด้อ บืนบืนที่บัวต้มไก่
ต้มไก่ใส่อีก
บืนที่บัว
เอาไก่มาใส่มาต้ม
ไก่แล้วเนี่ย
ต้มเคียงให้ได้ต้มอันข้อยาวๆอ่ะทานน่ะ
อืม
ลองเบิ่ง
ต้มห้องกุกปากปากนะ
อืมมากินกันนะ
ฮะ
ทานน่ะ
ร้อยต้มไก่
เขาว่าแซ่บแท้ๆเลย
เอาคนจีนเขาย่ำเข้าไหวเจ้าก็ให้คน
อ่ะไปซะก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ